ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาติและพืชสมุนไพร อีกทั้งยังมีภูมิปัญญาการใช้สมุนไพรที่พบอยู่ทั่วไปในชุมชน ที่สามารถนำมาใช้ดูแลสุขภาพของคนไทยได้เป็นอย่างดี อีกทั้งปัจจุบันในภาวะที่ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตสูงขึ้น ตลอดจนค่ารักษาพยาบาลก็สูงขึ้น ดังนั้นหากประชาชนรู้ทันโรค รู้ถึงศักยภาพของสมุนไพรใกล้ตัว และสามารถใช้สมุนไพรได้อย่างถูกต้อง จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น จึงประหยัดค่าใช้จ่ายด้านรักษาพยาบาล และช่วยอนุรักษ์พืชสมุนไพรด้วยการนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกด้วย รายการเล็กๆเปลี่ยนโลกในวันนี้ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับฟังการประชุมวิชาการจากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ในหัวข้อเรื่อง การปฐมพยาบาลด้วยสมุนไพรใกล้ตัว
สำนักงานข้อมูลสมุนไพรของคณะเภสัชก็ให้ข้อมูลที่ดีๆกับประชาชนทุกปี ปีละสองครั้ง ในครั้งนี้เนี่ยเราก็เลือกหัวเรื่องของการปฐมพยาบาล อาการเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในบ้านเรือนเป็นประจำ รวมทั้งอุบัติเหตุ ที่สามารถจะดูแลตัวเองได้ ประชาชนก็สามารถที่จะ วินิจฉัยตัวเองนะแล้วก็สามารถจะนำสมุนไพรมาใช้ ถ้าหากว่าประชาชนเข้าใจข้อมูลเหล่านี้แล้วเนี่ยจะทำให้การใช้สมุนไพรของเรามีประโยชน์กับประชาชนมากขึ้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้เศรษฐกิจ บางส่วนของประชาชนดีขึ้นด้วย การที่จะนำสมุนไพรมาใช้แก้ปัญหาในครัวเรือนเนี่ยว่าที่จริงแล้วมันอยู่ในกระแสของ ภูมิปัญญาของไทยเรามานาน ในสมัยโบราณเนี่ยคนไทยเรารู้จักที่จะนำสมุนไพรเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันค่อนข้างมาก ตอนเด็กๆนี่ก็เวลามีหน้าร้อนนี่ก็จะโดนแม่เอาขมิ้นนะอาบน้ำเสร็จแล้วก็เอาขมิ้นมาถูตัว นะเพื่อรักษาอาการผดผื่นคัน ป้องกันและบรรเทาด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย คนไทยเราใช้อยู่เสมอ ปัจจุบันนี้อาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้าง เนื่องจากความไม่คล่องตัว ความไม่ไม่ไม่สะดวก เพราะเดี๋ยวนี้มีผลิตภัณฑ์ที่พร้อมใช้อยู่ค่อนข้างเยอะ แต่ยังไงก็ตาม ถ้าเขาได้เข้าใจว่าการปลูกสมุนไพรแล้วก็ใช้สมุนไพรเหล่านี้เนี่ยสามารถจะมีประโยชน์กับตัวเองเนี่ย ในอนาคตการนำมาใช้นี่ก็จะมี มีผู้สนใจแล้วก็เพิ่มจำนวนผู้ที่สนใจนำมาใช้มากขึ้นด้วยค่ะ
หัวข้อแรกของการประชุมคือ หัวข้อสมุนไพรสำหรับอาการภายนอก บรรยายโดย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุจิตรา ทองประดิษฐ์โชติ ดอกเตอร์เภสัชกรหญิงวรวรรณกิจผาติ จากภาควิชาสรีรวิทยา คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรหญิงวีนานุกูลการ ดอกเตอร์เภสัชกรหญิงณัฐินีอนันตโชค จากภาควิชาเภสัชวินิจฉัย คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล
อาการภายนอกนะคะที่ถือว่าเราสามารถจะนำสมุนไพรไปใช้เพื่อเป็นการปฐมพยาบาลได้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะแผลสดนะคะแล้วก็ในเรื่องของอาการฟกช้ำคล้ำเขียวปวดบวมเคล็ดขัดยอกนะคะและสำหรับอาการสุดท้ายที่วันนี้เราจะพูดถึงกันก็คือในเรื่องของผื่นคันแล้วก็อาการแพ้จากแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะก่อนที่เราจะลงไปถึงสมุนไพรกับการปฐมพยาบาลเราควรจะทบทวนและทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่าการปฐมพยาบาลเป็นยังไงหรือว่าการปฐมพยาบาลเนี่ยมันกินความหมายครอบคลุมแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้ เชิญอาจารย์สุจิตราช่วยขยายความให้พวกเรานะคะ
การปฐมพยาบาลนะคะก็หมายถึงเป็นการที่ช่วยเหลือหรือให้การรักษาพยาบาลในขั้นต้นนะคะก่อนสำหรับผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ประสบอุบัติเหตุหรือป่วยกระทันหันก่อนที่จะส่งพบแพทย์นะคะมีความสำคัญนะคะก็เพราะว่าถ้าเราให้การรักษาพยาบาลที่ถูกต้องปฐมพยาบาลในขั้นแรกที่ถูกต้องแล้ว ก็จะช่วยให้ผู้ป่วย พ้นอันตรายแล้วก็ยังลดภาวะแทรกซ้อนนะคะที่จะเกิดขึ้นได้ด้วย นะคะ
ภาคแรกเนี่ยเราจะพูดถึงการพยาบาลภายนอกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ก่อนจะลงไปถึงการพยาบาลเราจะ ทบทวนในเรื่องของโครงสร้างของผิวหนังที่ปกคลุมร่างกายเราอยู่นะคะนะคะชั้นบนก็จะเป็นชั้นของหนังกำพร้านะคะ เป็นชั้นที่ไม่มีทั้งหลอดเลือดแล้วก็เซลล์ประสาทอะไรเลยนะคะก็จะเป็นที่เปิดของรูขุมขนนะคะหรือว่าที่เปิดของรูของต่อมเหงื่อนะคะส่วนในชั้นถัดมาเนี่ยเป็นชั้นของหนังแท้นะคะชั้นหนังแท้ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นที่อยู่ของหลอดเลือดนะคะแล้วก็เส้นประสาทตัวประสาทรับความรู้สึกต่างๆนะคะแล้วก็พวกต่อมเหงื่อต่างๆแล้วก็พวกคอลลาเจนอิลาสตินจะอยู่ในชั้นนี้นะคะ
ตอนแรกนะคะเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะซึ่งแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยความรุนแรงเนี่ยเราแบ่งได้เป็นสามระดับนะคะคือระดับแรกนะคะหรือระดับที่หนึ่งนะคะก็เป็น first degree burn นะคะการไหม้ของแผลเนี่ยจะเกิดอยู่เฉพาะที่หนังกำพร้าเท่านั้นนะคะบาดแผลลักษณะก็จะมีสีแดงแล้วก็ไม่มีตุ่มพองนะคะชั้นชั้นนี้ผู้ป่วยก็จะมีความรู้สึกปวดแสบปวดร้อน ระดับที่สองนะคะ second degree burn นะคะ แผลเนี่ยจะ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยก็จะลุกลามไปจนถึงหนังแท้ในบางส่วนนะคะบาดแผลมีลักษณะสีแดงเช่นเดียวกันแต่จะพบว่ามีตุ่มน้ำพองเกิดขึ้นนะคะผิวหนังบริเวณนี้ก็จะดูเปียกชื้นแล้วก็ไวต่อความรู้สึกปวดนะคะ แผลไฟไหม้ระดับที่สามนะคะ third degree burn เนี่ย บาดแผลเนี่ยจะลงไปทำลายที่หนังแท้ทั้งหมดเลยนะคะบาดแผลจะมีสักสีเข้มนะคะหรือว่าซีดแห้งแล้วก็ลักษณะมันจะแข็งเลยนะคะ ชั้นนี้เนี่ยเส้นประสาทจะถูกทำลาย ไปหมดเลยนะคะที่หนังแท้ถูกทำลายไปหมดก็จะไม่มีความรู้สึกปวดเลยนะคะถ้าเรามาดูรูปเปรียบเทียบนะคะอันที่หนึ่งนะคะเป็นแผลไฟไหม้ระดับแรกนะคะน้ำร้อนลวกระดับแรกนะคะ จะเกิดขึ้นที่บริเวณผิวหนังกำพร้าเท่านั้นนะคะแผลมีลักษณะแดงแล้วก็ไม่มีตุ่มน้ำนะคะส่วนลักษณะที่ไหม้ระดับที่สองนะคะจะลงไปถึงชั้นหนังแท้ในบางส่วนนะคะก็ลักษณะบาดแผลจะมีผื่นแดงและมีตุ่มน้ำพองนะคะผู้ป่วยก็จะรู้สึกปวดนะคะ ส่วนระดับที่สามจะเห็นว่าหนังแท้ทั้งหมดเลยถูกทำลายนะคะ ลักษณะเช่นนี้นะคะ
สำหรับข้อควรปฏิบัตินะคะ เมื่อเราถูกไฟไหม้น้ำร้อนลวกขึ้นมานะคะ สิ่งแรกนะคะ ถ้าแผลของเราเนี่ยมันสกปรกนะคะ เราต้องรีบล้างทำความสะอาดก่อนเลยด้วยน้ำนะคะ น้ำสะอาดอุณหภูมิห้องธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ หรือบางครั้งเราอาจจะใช้น้ำเกลือล้างแผลนะคะ ก็จะทำให้ไม่แสบนะคะ แล้วก็บางครั้งอาจจะใช้สบู่อ่อนๆนะคะทำความสะอาดก่อน แล้วก็ใช้น้ำหรือน้ำเกลือล้างชะออกไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเยอะนะคะ เราก็ปิดแผลแล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลนะคะ แต่ถ้าเป็นน้อยนะคะ ประเดี๋ยวเราก็จะใช้สมุนไพรที่เรามีอยู่ในครัวเรือนนะคะ มาใช้เพื่อรักษานะคะ สิ่งสำคัญนะคะ เราไม่ควรใช้ยาสีฟันหรือว่าครีมอื่นใดไปชโลมบนแผลนะคะ เพราะมันจะทำให้ เกิดโอกาสในการติดเชื้อของแผลเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินกันมาว่าใช้ยาสีฟันแปะไว้นะคะ มันอาจจะดีในช่วงแรกนะคะ มันก็ทำให้ไม่เจ็บไม่แสบ แต่ว่าถ้าเรา ทามันค้างไว้มันอาจจะเป็นที่อยู่ของเชื้อโรคนะคะ ทำให้แผลติดเชื้อได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ไม่แนะนำนะคะ แล้วก็สำหรับสมุนไพรนะคะ ที่เราจะใช้ในการรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกระดับ หนึ่งหรือระดับสองที่ไม่รุนแรงมากเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้ว่านหางจระเข้นะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองก็จะเป็นมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราเรามาดูวิธีการใช้ของว่านหางจระเข้และมะพร้าวนะคะ
ก็สำหรับว่านหางจระเข้นะคะ ที่จริงแล้วสมุนไพรว่านหางจระเข้นี่นับว่าเป็นสมุนไพรที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะคะ คิดว่าทุกท่านคงรู้จักกันดีนะคะ สำหรับว่านหางจระเข้เนี่ยอาจจะอีกบางทีเรียกชื่อว่าเป็นหางตะเข้หรือว่านไฟไหม้นะคะคือชื่อก็บอกนะคะสำหรับใช้รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยได้ผลดีเลยนะคะ ส่วนที่ใช้เนี่ยเราใช้น้ำวุ้นจากใบนะคะ สรรพคุณของว่านหางจระเข้นะคะก็สำหรับรักษาแผลสดน้ำร้อนลวกไฟไหม้นะคะทำให้แผลเป็นจางลงนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีสรรพคุณอื่นๆนะคะที่อาจจะป้องกันการไหม้จากแสงแดดหรือว่าบางครั้งนะคะปัจจุบันก็มีทำเป็นเครื่องสำอางรักษาผิวอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาเนี่ยค่ะก็จะสอดคล้องไปกับสรรพคุณนะคะคือในว่านหางจระเข้เองนะคะเขาจะมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาก็คือช่วยสมานแผลนะคะแล้วก็ลดอาการอักเสบนะคะเพิ่มการเพิ่มการเจริญทดแทนของเนื้อเยื่อนะคะในรูปที่โชว์นะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปของที่เขามีการทดสอบนะคะโดยเอาหนูนะคะหนูทดลองเนี่ยมาทำให้เกิดแผลไฟไหม้นะคะแล้วก็ดูว่าการทาด้วยครีมว่านหางจระเข้ลงไปเนี่ยค่ะจะมีผลยังไงนะคะโดยการใช้วุ้นสดของว่านหางจระเข้กับตำรับครีมนะคะก็พบว่านะคะ ในส่วนที่เป็นรูปด้านขวามือเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าแผลเนี่ยลักษณะบาดแผลเนี่ยดูมีการสมานของเนื้อผิวเนี่ยดีที่สุดนะคะเปรียบเทียบกับสองรูปแรกนะคะก็จะเห็นว่าการใช้วุ้นของว่านหางจระเข้กับหรือว่าครีมที่มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้นะคะก็จะทำให้ ผิวหรือสมานแผลได้ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้มีการทดสอบในผู้ป่วยนะคะซึ่งมี มีแผลไหม้ระดับแรกและระดับสองก็คือยังอยู่ที่พื้น ตรงผิวนะคะยังไม่ได้ลึกเข้าไปนะคะ พบว่านะคะวุ้นว่านหางจระเข้ก็จะมีผลช่วยให้แผลสมานตัวเร็วขึ้นนะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าดูระหว่าง มืออันนี้มือขวาของเขานะคะมือซ้ายนะคะตัวมือซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเป็นมือข้างที่เขามีการทาวุ้นว่านหางว่านหางจระเข้ลงไปนะคะก็จะเห็นว่าเนื้อเยื่อผิวเนี่ยค่ะมีการสมานตัวได้ดีขึ้นนะคะวิธีการเลือกใช้หรือการนำมาใช้นะคะก็เราจะเลือกใบแก่นะคะที่ลักษณะใบใหญ่ที่เลือกเช่นนี้ก็เพราะว่ามันจะมีลักษณะเนื้อวุ้นที่หนานะคะแล้วภายในเนี่ยเนื่องจากมีเอนไซม์ที่ไม่คงตัวเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆใช้แล้วคือเตรียมแล้วใช้ทันทีนะคะหรือว่าอาจจะต้องเก็บไว้ในที่เย็นนะคะที่สำคัญนะคะเวลานำมาใช้เนี่ยเราจะต้องปอกเปลือกนะคะแล้วก็ลอกเอาส่วนที่เป็นน้ำยางสีเหลืองออกนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราล้างไม่ดีนะคะล้างไม่สะอาดเนี่ยยังคงมีน้ำยางสีเหลืองอยู่นะคะจะทำให้แทนที่ผิวเนี่ยแห้งนะคะมันก็จะกลายว่าผิวเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นแผลมากขึ้นนะคะ ส่วนสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะที่เอามาใช้ในการรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกในเบื้องต้นนะคะก็คือมะพร้าวนะคะตัวมะพร้าวเนี่ยส่วนที่นำมาใช้ก็คือน้ำมันจากเนื้อมะพร้าวก็จริงๆก็เหมือนที่เราทำกับข้าวแล้วก็คั้นกะทิใช่ไหมคะการคั้นกะทิอะค่ะ ก็ทำให้ เวลาเราคั้นกะทิจากนั้นเราก็จะตั้งตั้งทิ้งไว้นะคะพอตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะก็หลายวันเหมือนกันนะคะมันก็จะมีส่วนของน้ำมันเนี่ยลอยอยู่ขึ้นมาใช่ไหมคะอยู่ข้างบนเราก็ตักส่วนข้างบนที่เป็นส่วนของน้ำมันเนี่ยค่ะเอามาใช้นะคะ ตัวส่วนที่เป็นน้ำมันเนี่ยค่ะก็สำหรับใช้ทาบาดแผลได้นะคะ ซึ่งบาดแผลที่เกิดจากการถูกความร้อนเนี่ยก็จะช่วยได้ดีนะคะ เพราะมันให้ความชุ่มชื้นนะคะ โดยองค์ประกอบทางเคมีนะคะของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็จะประกอบด้วยกรดไขมันอิ่มตัวขนาดกลางนะคะ ก็ชื่อว่ากรดลอริกนะคะ ซึ่งกรดตัวนี้ถ้าลองไป ค้นคว้าดูก็จะพบว่าเป็นกรดตัวเดียวกับที่มีอยู่ในน้ำนมของคนนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็จะทำให้พวกภูมิต้านทานก็ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในน้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็ยังมีวิตามินอ ีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของเขาก็คือจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มีการทดลองเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยค่ะ ทาร่วมกับยาแผนปัจจุบันนะคะ นะคะ ก็พบว่าการสมานแผลนะคะ ที่ในหนูทดลองที่ทำให้เกิดแผลไหม้ระดับสองเนี่ยมีการสมานแผลได้ดีขึ้นนะคะ วิธีการใช้ในครัวในครัวเรือนที่เราเอามาใช้นะคะ เราก็เอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยหนึ่งส่วนนะคะ มาผสมกับน้ำปูนใสหนึ่งส่วนนะคะ จากนั้นก็มาคนให้มันพอเหนียวข้นนะคะ จากนั้นก็เอาไม้พันสำลีนะคะ มามาทาตรงบริเวณแผลนะคะ ทาเช้าทาเย็นนะคะ อาการปวดแสบก็จะหายไปแล้วก็แผลค่อยๆดีขึ้นนะคะ
ก็ผ่านไปแล้วสำหรับแผลอย่างที่หนึ่งคือแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ ตอนนี้เราข้ามมาสู่แผลสดนะคะ ก่อนที่จะไปสู่แผลสดนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องบาดแผลนะคะ บาดแผลก็คือภาวะที่ร่างกายเนี่ยผิวหนังหรือเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ซึ่งนะคะคำว่าบาดแผลเนี่ยจริงๆจะรวมทั้งผิวหนังเนี่ยทั้งฉีกขาดแล้วก็ไม่ฉีกขาดนะคะ นำมาสู่ซึ่งที่เราเรียกว่าลักษณะของแผลจะมีแผลเปิดกับแผลปิดนะคะ แผลเปิดก็ตรงไปตรงมานะคะ ที่เราหกล้มเลือดไหลมีดบาดนะคะ ถูกของกระแทกมีเลือดไหล แต่ว่าถ้าแผลปิดนะคะก็เป็นแผลที่ไม่มีบาดแผลแต่ว่าเป็นรอยช้ำๆมีก้อนเลือดอยู่ภายในนะคะอันนั้นเราเรียกแผลปิดนะคะสำหรับวันนี้ที่เราจะพูดก็จะในเรื่องของแผลเปิดนะคะเป็นแผลสดนะคะ สำหรับสมุนไพรที่ใช้ในการรักษาแผลสดเนี่ยนะคะก็จะมีสาบเสือฝรั่งนะคะบัวบกแล้วก็มังคุด สมุนไพรแต่ละตัวก็จะมีสรรพคุณที่ช่วยในการรักษาแผลนะคะ อันที่หนึ่งก็คือห้ามเลือดใช่ไหมคะ อันที่สองก็สมานแผลนะคะ อันที่สามก็ในเรื่องของฤทธิ์ฆ่าเชื้อนะคะ
สำหรับสมุนไพรตัวแรกนะคะก็คือสาบเสือนะคะคิดว่าทุกๆคนเนี่ยคงจะรู้จักใช่ไหมคะโดยที่โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต้นสาบเสือเนี่ยจะขึ้นได้ง่ายมากแล้วขึ้นอยู่ตามที่รกร้างนะคะแล้วก็ในป่าก็จะขึ้นได้นะคะโดยที่ต้นสาบเสือเนี่ยลักษณะนะคะถ้าใครเคยเห็นก็คือใบมันจะมีลักษณะ สากๆหน่อยเพราะว่ามันมีขนใช่ไหมคะขอบใบมันก็จะหยักนะคะส่วนดอกเนี่ยนะคะก็คล้ายๆดอกหญ้าก็คือมันจะเป็นฝอยๆสีม่วงๆนะคะอย่างที่เห็นในรูปนะคะส่วนที่นำมาใช้นะคะสำหรับต้นสาบเสือเนี่ยก็คือส่วนของใบนะคะสรรพคุณของต้นสาบเสือนะคะก็มีการใช้กันมานานแล้วนะคะสำหรับการห้ามเลือดนะคะแล้วก็ยังช่วยรักษาแผลได้นะคะทั้งแผลสดนะคะแผลเปื่อยนะคะช่วยสมานแผลแล้วยังต้านการอักเสบได้อีกด้วยนะคะ สำหรับฤทธิ์ทางเภสัชวิทยานะคะก็มีการศึกษาแล้วนะคะว่าใบสาบเสือเนี่ยสำหรับ ช่วยให้เลือดหยุดไหลได้จริงนะคะแล้วก็ยังมีฤทธิ์ในการ สมานแผลนะคะต้านการอักเสบแล้วก็ต้านจุลชีพนะคะหรือเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ วิธีการใช้นะคะถ้าเราทำเองที่บ้านง่ายๆนะคะสมมติที่บ้านมีต้นสาบเสือขึ้นอยู่นะคะหกล้มนะคะเราก็เอาใบมันนะคะมาล้างทำความสะอาดนะคะเสร็จแล้วก็ขยี้นะคะแล้วไปโปะที่แผลหรือว่าเราจะตำโขลกให้ละเอียดนะคะแล้วไปโปะที่แผลก็ได้นะคะโปะไว้สักพักหนึ่งนะคะเลือดก็จะหยุดไหลนะคะ สำหรับอีกต้นหนึ่งนะคะก็คือฝรั่งนะคะ ส่วนที่ใช้นะคะก็คือใบนะคะเราจะใช้ใบที่ ยังไม่แก่นะคะก็คือโตเต็มที่แต่ไม่แก่นะคะหรือหรือเขาเรียกว่าใบเพสลาดนะคะ ก็จะมีสรรพคุณนะคะในการห้ามเลือดนะคะช่วยสมานแผลได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีฤทธิ์แก้ท้องเสียท้องร่วงนะคะแล้วก็ระงับกลิ่นปากได้นะคะ สำหรับ สารเคมีที่พบในใบฝรั่งนะคะก็จะมีน้ำมันหอมระเหยเหมือนกันนะคะนอกจากนี้ก็จะมีสารแทนนินนะคะเทอร์พีนอยด์นะคะ สารที่สำคัญในการออกฤทธิ์เนี่ยก็คือ สารแทนนินนะคะก็คือสารแทนนินเนี่ยจะช่วยในการสมานแผล นะคะมีฤทธิ์ฝาดสมานนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังแทนนินเนี่ยก็ยังมีฤทธิ์กระตุ้นทำให้เลือดหยุดไหลได้อีกด้วยนะคะ สำหรับวิธีการใช้นะคะก็คล้ายๆกับใบสาบเสือนะคะก็คือนำใบนะคะมาล้างให้สะอาด จากนั้นก็โขลกตำให้ละเอียดนะคะแล้วก็อาจจะผสมน้ำปูนใสไปเล็กน้อยแล้วก็ไปโปะไปพอกไว้บริเวณแผลนะคะจนเลือดหยุดหยุดไหลแล้วก็จะล้างออกนะคะ
ค่ะสำหรับสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือบัวบกนะคะสำหรับบัวบกนะคะก็อันนี้บางครั้งเขาก็เรียกว่าผักแว่นหรือผักหนอกนะคะส่วนที่ใช้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นต้นเล็กๆนะคะก็ใช้ทั้งต้นเลยนะคะสรรพคุณเขาก็จะเป็นช่วยสมานแผลนะคะแล้วก็ห้ามเลือดได้นะคะ ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของบัวบกนะคะก็จะช่วยในการสมานแผลนะคะโดยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะแล้วก็เนื้อเยื่อประสาทที่อยู่ที่ผิวนะคะนอกจากนี้คุณสมบัติอันหนึ่งของเขาก็คือจะช่วยในการกระตุ้น ฤทธิ์ต้านการอักเสบนะคะ โดยพบว่าสารเคมีที่มีฤทธิ์นะคะคือเป็นสารกลุ่มไตรเทอร์ปีนนะคะก็คือพวกกรดเอเซติกนะคะแล้วกรด เมดิเคโซไซนะคะ โดยพบว่ามีการศึกษาทางคลินิกนะคะก็คือทำกับผู้ป่วยนะคะหรือว่าอาสาสมัครนะคะพบว่าเอาครีมนะคะที่มีสารสกัดบัวบกนะคะ มาทานะคะ บริเวณแผลที่หลังผ่าตัดหรือแผลอักเสบนะคะพบว่าทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะคะสำหรับบัวบกนะคะก็จะเป็นสมุนไพรที่จัดอยู่ในบัญชียาหลักนะคะโดยเป็นอยู่ใน ในรูปของครีมนะคะโดยที่ว่าเขาจะต้องมีสารสกัดเอทานอลจากใบบัวบกสดนะคะประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเออมันก็จะมีข้อควรระวังเหมือนกันนะคะเพราะว่าคนที่แพ้ก็อาจจะมีได้เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากบัวบกเนี่ย คนที่แพ้บัวบกนะคะจะทราบได้ยังไงอาจจะทราบคร่าวๆก็คือคนที่เคยแพ้พืชในวงเดียวกันนะคะพืชในวงเดียวกันของบัวบกก็อย่างเช่นพวกยี่หร่าพวกผักชีนะคะถ้าใครเคยแพ้พวกนี้ก็ใช้บัวบกไม่ได้นะคะ วิธีการนำมาใช้ก็คือเอาทั้งต้นและใบเนี่ยค่ะมาทำความสะอาดนะคะแล้วก็โขลกให้ละเอียดนะคะแล้วก็มาพอกแผลนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องทำความสะอาดบัวบกก่อนนะคะก่อนจะนำมาใช้นะคะก็จะช่วยทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะคะ ค่ะสมุนไพรตัวต่อไปก็คือมังคุดนะคะส่วนที่ใช้ของมังคุดก็คือบริเวณเปลือกของเขานะคะ เปลือกของผลแห้งนะคะสรรพคุณของเปลือกนะคะก็คือจะมีรสฝาดสมานนะคะ ก็ช่วยในการรักษาบาดแผลนะคะการที่มีรสฝาดสมานอย่างที่อาจารย์ณัฐินีบอกนะคะก็คือมันจะมีส่วนสารเคมีก็คือกลุ่มที่เรียกว่าแทนนินนะคะกลุ่มแทนนินนะคะก็จะช่วยทำให้แผลเนี่ย หายเร็วขึ้นก็คือหยุดการห้ามเลือดได้นะคะ วิธีการใช้นะคะเราก็จะเอาเปลือกผลสดหรือผลแห้งก็ได้นะคะมาฝนกับน้ำปูนใสนะคะให้ข้นๆนะคะจากนั้นก็ทาแผลวันละ สองถึงสาม ครั้งจนกว่าจะหายนะคะมังคุดก็จัดอยู่ใน ยาสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติเหมือนกันนะคะโดยที่ว่าเขาจะอยู่ในรูปของยาน้ำใสนะคะ เป็นสารสกัดเอทานอลของเปลือกมังคุดนะคะซึ่งมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักต่อปริมาตรนะคะใช้สำหรับทาภายนอกนะคะทาแผลสดแล้วก็แผลเรื้อรังนะคะก็ทาบริเวณที่เป็นอาการเช้าและเย็นนะคะ ข้อควรระวังนะคะก็เช่นเดียวกับสมุนไพรอื่นๆนะคะก็ระวังในคนที่ใช้ละแพนะคะแล้วก็ อาจจะต้องระวังเวลา เอามาทาเนื่องจากมันมีพวกแทนนินนะคะเวลาทาบริเวณเนื้อเยื่ออ่อนอย่างเช่นพวกขอบตานี่ก็ต้องระวังนะคะ
ช่วงหน้าเป็นการนำเสนอการใช้สมุนไพรสำหรับการปฐมพยาบาล หัวข้อ อาการฟกช้ำ คล้ำเขียว บวม เคล็ด ขัดยอก เนื้อหาจะเป็นอย่างไร ติดตามชมช่วงหน้า